อ่ะเบิ้งเสือดาวครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ จัดหยังมาครับมื้อนี้เต็มคาราเบลบ่
<laughs> ขายไปเป็นจิบแล้วมื้อนี้มานข้นาด
โอ มัน
ครับ
ไปหลายเติบแล้ว
บ่ได้ออกงานหลายมื้อฝนมันตก
ครับ
ครับ
อ่ะเริ่มตัวแรกครับตัวใดฮะของเขา
เริ่มตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ
แม่นางเนาะ
ครับผม
แดงแดงเครื่องดำ นางน้อย สูงก็สิประมาณ115บวกครับตัวนี้พี่น้อง แดงจึงครึ่ง กระโตนใหญ่เปิดเท่าไดล่ะแม่นางตัวแรก
18,500
18,500เนาะ
ครับผม
เอากะคุยได้อยู่
ครับ
อ่ะสีแดงดีครับตัวนี้พี่น้องแล้วก็ตัวใดอีกละ
นี่ละ
อ่ะด้านขวาผมครับ สูงขึ้นมาจักหน่อยสิประมาณ120กว่าครับความสูงตัวนี้ เครื่องดำคือกัน เท่าไดล่ะแม่นางตัวที่สอง
17,500
17,500
ครับผม
อ่ะ ถือกว่าตัวแรกเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง
ตอนนี้ยังบ่อ้วนปานใดแต่ผมฉีดยาให้แล้วเด้อ
เฮ็ดยาให้เรียบร้อยครับพี่น้องยาถ่ายพยาธิยาบำรุงครับห้อยดาวจัดให้เรียบร้อยแล้ว หัวห้อยดาวบ่ต้องห่วงครับพี่น้อง รับประกันคุณภาพให้ อันนี้หนาตึบครับพี่น้องแม่นางคือกัน โอ้สีนี่แดงบ่ต้องห่วงครับทั้งแดงทั้งหนา
ย่างวนไปเบิ่ง
สูงสิประมาณ125ครับตัวนี้ ท้ายใหญ่เครื่องดำ เงาหางกลมบุรุษ โอ้เพิ่นสมอย่างมาเนาะพี่น้องนี่มาแดงมาหนาเท่นี่ เปิดเท่าไรล่ะหนาๆนี่
ตัวนี้เปิด28,000ครับ
28เนาะเอางัวงามครับพี่น้อง หนาดีครับอีหลีพี่น้อง เสียดายอยู่แดดบ่ดีครับพี่น้องเลยบ่เห็นแสงสีเพิ่นปานใด บือเรื่องชัดเจนพร้อม เอาละกะตัวใดอีกละ ไปทางพุ่นบ่ ผูกอยู่กกไม้แม่นบ่ เอา แม่นางสูงขึ้นมาครับตัวนี้สูงประมาณ100เกือบ130ครับเครื่องดำ เป็นหยังเนาะจุดๆอยู่คอนี่เนาะ
มันเป็นอันขี้เห็ดครับที่ผมไปซื้อมา
โอ้ไอ
ผมฉีดยาแล้ว
งัวคอกก็เจ้าบ่ค่อย
แม่น
ดูแล
ครับ
มันเลยมีแผลเป็น
มันเป็นขี้เห็ดบ่ต้องห่วงเดี๋ยวก็หาย
ครับ เฮ็ดยาให้แล้วเรียบร้อยครับผม
เขาเอิ้นขี้เห็ดครับผม
เปิดเท่าได้ล่ะแม่นางตัวนี้
แม่นี่ผมเปิดไป19,500
บ่ฮอด หลักสองครับตัวนี้
ค่ายาบ่ให้เฮ็ดเด้อค่ายาเฮ็ดให้หมดแล้ว
19,500 ครับเครื่องดำดีครับพี่น้อง สูงดีครับแดงดี
มันเริ่มยุบแล้วซื้อมาทีแรกเป็นตุ่มเลยครับ
เออ
มาผมก็ฉีดยามันยุบแล้วเห็นบ่จุดดำๆแห้งละ
ครับ แห้งเขาแล้วพี่น้องนี่ครับ
แต่เป็นก้นก็เป็นขี้กาขี้เกลื่อน
ครับ อยู่กับเจ้าของดูแลบ่ดีเนาะ
แม่น
งัว
พื้นที่แต่ละหม่องบ่คือกัน
ครับงัวงามๆก็กลายเป็นงัวบ่เป็นตะเบิงครับแต่ว่าตอนนี้เหลื่อมใสขึ้นมาครับตัวนี้พี่น้อง19,500เนาะ
ครับผม แม่นครับผม
อ่ะ แล้วก็ ตัวต่อมาครับพี่น้อง แม่นางคือกัน ตัวนี้น่าจะใกล้พร้อมผสมแล้วพี่น้อง
ครับ
เครื่องดำ สูงสิประมาณ127ครับตัวนี้ <coughs> เปิดเท่าได้ละแม่ใหญ่ขึ้นมานี่
23,500ครับ
23,500
ครับผม
อ่ะแล้วก็ทั้งหลังนี่ก็แม่น
แม่นครับ
<coughs> ตัวนี้สูงประมาณ120กว่า125ครับบวกลบ ตั้นดีครับตัวนี้พี่น้อง นิ่งพร้อม สีนี่แดงทุกตัวครับงัวห้อยดาวเครื่องดำ เปิดเท่าได้ละแม่ตั้นๆนี่
22,500
เอาเครื่องดำท้ายใหญ่ มากระตูนใหญ่ครับท้ายดีตัวนี้ เล่แม่นบ่
แม่นครับ
เอาผู้ใดหาสายคุณครับที่นี่ผู้ ชาโลเล่ สูงสิประมาณ127เปิดเท่าได้ล่ะชาโลเล่สายคุณ
23,000
23,500เบิดแล้วบ่ล่ะ
หมดแล้วครับ
อ่ะต่อรองได้ทุกตัวเนาะ
ขายไปส่วนหนึ่งแล้วสวยล่ะ
เบอร์โทรครับผม
061
061
6525
6525
345ครับ
345หอยดาวคนเดิม100 กิโลส่งฟรี
ครับเว้าถูกใจ150แถมให้เด้
นะมีหยังกะ <laughs> ครับผมสอบถามเพิ่มเติมได้มีหยังก็ได้เอาขอบคุณครับผม
อ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับ
ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่อง สบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ สนาม กุดเรือคำครับพี่น้อง อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับผม ทุกมื้อวันพุธครับ มาพบมาพ้อกันได้อ่ะมื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่9สิงหาคม2566ครับผม เบิ่งแล้วขอกำลังใจเด้อพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ผมเป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์ม แล้วก็ฝากช่องทางติดต่ออีกช่องทางหนึ่งครับพี่น้อง Facebook ส่วนตัวครับ เชษสบายใจฟาร์ม ฝากไว้ เพื่อเป็นช่องทางติดต่อสื่อสารผู้ใดอยากเห็นหน้าเห็นตาก็เข้าไปเบิ่งครับเข้าไป กดติดตามกดเพิ่มเพื่อนได้ เอาพาพี่พาน้องไปรอเบิ่งครับงัวควายเข่าหลายครับมื้อนี้ก็ได้ ไปครับพี่น้องไป
ตามเห็นเนาะสวัสดีค่ะมื้อนี้มากับลูกชายเด้อมาพี่ลูก
ครับผมสวัสดีครับ นี่บ่
สวัสดีครับสบายใจพร้อมครับมากับลูกชาย
ลูกซ้ายบ่ครับผมสวัสดีครับ
นี่เด้อค่ะผู้ใดต้นทุนหน่อย
ลูกซ้ายเป็นเบาแล้ว ไอแยกลูกบ่ครับตัวนี้
จ้าแยกลูก15,500ต่อได้อีก
15,500ทับสมไปครับ
ค่ะ เนี่ยเอาอีกบ่มั่นใจเด้อบาทนี้เด้อเป็นห้องว่างซะ
อ่ะคุยกันท้องว่างเนาะ
จ้า
สูงก็สิประมาณ125ประมาณนี้แหละพี่น้อง 120กว่า
ค่ะ
เครื่องอม
แล้วก็แม่ลูกน้ำเด้อค่ะ
ถ้ามีลูกนี่สิวางลูกที่สองบ่
แม่นค่ะ มีลูกนี่ลูกที่สองเด้อค่ะเด้อ
ครับตัวต่อไปสิเป็นลูกที่สองพี่น้องหัวไทยเฮาราคาเบาๆก็สิประมาณ3
ค่ะ หัวตะแขวซี่แม่ค่ะ
ปีกว่าแถวสี่
ค่ะ
15,500เนาะ
แม่นค่ะ
แล้วก็
อันนี้แม่ลูกค่ะ
คม ลูกตัวผู้หรือตัวแม่เนาะข้างนั้นเนาะ
ลูกผู้ค่ะ
ลูกตัวผู้
ผสมพันธุ์สองรอบ
สมสองรอบสมหยังมาครับแม่ทอง
อันนี้สมพ่อพันธุ์
สมโต
จ้าแต่ว่าลูกค่ะมีใบมีหลอด
ลูกข้างนอกเนี่ยบ่
ลูกข้างนอกมีใบมีหลอด
ใบไม่หลอด ลูกหยังล่ะครับ
เออโอ้ยแม่ค่ะขอโทษขออภัยด้วยแม่ค่ะลืม
ครับผมเอาพี่น้องจังมาขอเบิ่งน้ำ
มีใบ
ครับมาขอเบิ่งน้ำห้อยสุบรรณเด้อแดงจึงเครื่องครับลูกตัวผู้นี่พี่น้อง ในท้องนี่สิประมาณบ่ลูกสองกับลูกสามครับพี่น้องตัวนี้ ลูกสองเนาะลูกสามในท้องครับผมสูง130กว่าครับ
สูง135บาทแล้วค่ะ
135วัดเรียบร้อยนี่มันต้องสี่พี่น้องติดด่างจักหน่อยเด้อแม่เพิ่นนี่พี่น้อง
แม่เพิ่นติดอันนั่น
แต่ว่า ครับแต่ว่าลูกนี่แดงดีครับ เปิดเท่าไหร่ก็ครับคมนี่
เปิดไว้37,000ค่ะ
37 ซื้อครับผม
ส่งฟรีเด้อค่ะต่อได้อีก
ส่งฟรี100 กิโล
แม่นค่ะ
ซื้อสองอาจสิได้สาม
แม่นค่ะ
ไปรุ่นเอาเพราะว่าตรวจบ่ทันได้
ค่ะ
ครับผมนี่โอ้ย
แล้วก็มีอีก
ทรงลูกดีครับตัวนี้พี่น้องลูกแดงเข้ม30เท่าไหร่ก็แล้วครับนี่
แม่นค่ะ 37,000
37แม่นางนั่นโอ้ยแม่แยกลูกนั่น15,500
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีแม่ลูกลูกแม่ค่ะ
แล้วก็ อ่ะเบิ่งลูกแม่ครับผู้ใดหาลูกตัวแม่อีกคมหนึ่งของหอยสุบรรณเพิ่น
ลูกแม่ค่ะขาดหญ้าซื่อๆนะคะบ่กินจนเกลี้ยงเบิดค่ะ
โอ้ผลงานเพิ่นบ่นี่
ผลงานเพิ่นค่ะนี่
โอ้
ผู้ใดมีหญ้าหลายเอาไปค่ะ
ครับ นี่ กินยาดีครับ รับประกันกินยาดี
รับประกันกินยาดีขนาดค่ะสองหลักล่ะค่ะมูนนุยปุ้ย
กินยาบุรีปานไหนตัว
ครับแต่เก่าโค้งสั่งสูงๆอย่างสี่มันอยากบ่ค่อยเลี้ยมหยาแต่ว่าตัวนี้สุดยอดครับ
ตัวนี้ประกันค่ะเกลี้ยง
ลูกตัวแม่ ลูกที่ใดห้อยตัวนี้
ตัวนี้ลูกที่ห้าค่ะ
ลูกที่ห้าต่อไป
143ค่ะ
แม่เพิ่นเนาะ143
บวกเลยค่ะ
143บวก
เพราะว่า
น่า
เพราะว่าแม่ค่ะสูง150 สูง145พุ่นล่ะ
ครับ ท้ายน่าจะ145อยู่พี่น้องตัวนี้
145
ต่อไปลูกที่หกเนาะ
จ้า
ไอ้ทับสมไปครับแม่
ผสมโตด้วยค่ะ
แม่เพิ่น สมโตได้โดนปานใดเนาะ
อันนี้สมโตได้ผ่านรอบหนึงค่ะ
ผ่านรอบเนาะ
ค่ะ
อ่ะกลับไปรุ่นเราคือกันครับตรวจท้องบ่ทันได้ ลูกที่หกในท้องเนาะ
ค่ะ เปิดไว้32เด้อค่ะ
32
ค่ะต่อได้
เอ อได้ลูกตัวแม่แล้วก็รุ่นลูกที่ตัวที่นี่ในท้อง
ค่ะ
30เท่าใดก็แล้วครับตัวนี้
32,000ค่ะ
32,000 ต่อรองได้ทุกตัวอ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ค่ะ 093
093
107
107
9524ค่ะ
9524หอยสุบรรณนะครับเนาะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
แม่มันสวัสดีครับนี่จักเดือนครับมันโอ้2 เดือนสมใบสมหลอดพร้อม สมหยังเนาะครับเนาะ ฮะ
ผมยังไม่ได้ไปเอาใบแล้วเพิ่นอยู่นี่
ไอ้ ได้น้ำพี่น้องอยู่ตลาดนี่เนาะ
ครับ
สนามนี่
ครับ
เพิ่นประกันท้องให้บ่
ประกันประกัน
เพิ่นประกันเฮากับประกันต่อ
เขาก็ประกันต่ออีก
ครับ บ่ลูกน่าจะลูกที่สามครับตัวนี้
บ่ฮอดดอกลูกสอง
ลูกสองบ่
เนี่ย
สูงก็430กว่า
ครับ
ยาวอลาดครับ
เงาอาลาด
น่าจะเป็นเล่มั่นครับแม่นี่
เนี่ย
สมใบสมหลอดสมเป็นบามันเนาะ
สมเป็นประมาณ
ครับ เปิดเท่าไหร่ครับแม่มัน
5,500
หลัก
ซาว
ซาว
ครับ
โอ้แม่มันหลักซาวครับพี่น้อง
25,500
25,500เครื่องอมครับ คุยได้อีกบ่25,500
ก็ได้เล็กๆน้อยๆนะ
จักหน่อยเนาะพอได้คุยกัน25,500แม่มานประกันท้องอ่ะเบอร์โทรในห้อย
093
093
482
482
2327
2327
ห้อยปัญญาเด้อ
ห้อยปัญญาเซกานครเนาะครับเนาะ
เสกานคร
ครับผมอ่ะได้แม่ม่านมาฝากพี่ฝากน้องครับ หู้ครับพี่น้องหัวตัวนี้ ครับ แม่แยกลูกป่ะครับ
แยกลูกแล้วครับลูกมัน
โอ้แยกไปแล้ว
ครับ
ลูกแดงๆนั่น
ครับ
โอ้แม่
แม่สีขาว
จำปา แม่ขาวทรงลูกแดง
ครับ ท้องความ
แม่มัน
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับ
เต้าเอ็ดนี่ครับ
แม่มันเปิด 21ไอ้
ครับผม
ท้องจักเดือนแล้วครับมัน
ห่วยท้อง4 เดือนแล้วครับ
ประกันท้องให้บ่ห้อย
ครับ
4 เดือนสมยังมาเนาะ
บามันครับ
สมโต
สมตัวสมตัว
ครับ4 เดือน
ครับ
สูงก็จะประมาณ130บวกครับพี่น้อง
ครับ
เครื่องอม หนาๆตันๆครับพี่น้อง
ครับ
21คุยได้บ่ครับ
ครับคุยเลยครับ
อ่ะฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
ครับ 081
081
048
048
2873
2873
ครับ
ห้อย
ธงไซครับ
ธงชัยทั้ง
ครับคำรอดพื้นครับ
คำรอดนี่
ตำบลหนองกวาง อำเภอบ้านม่วง
บ้านม่วงเนาะครับเนาะ
ครับผม
ผมพยายามขึ้นอำเภออยู่พี่น้องบ้านคำรอดเอาขอบคุณหลายๆห้อย
ครับครับครับ ครับ
ครับผม แม่ม่านครับพี่น้องประกันท้องเด้อพี่น้อง
ว่าขนาดลูกมัน
โอ้คม
ครับ
ลูกตัวแม่
ครับ
ลูกตัวเมียครับตัวนี้ลูกที่ใดเนาะห้อย
โอ้ยมันว่าลูกที่สี่ที่ห้าแล้วบ่
สิประมาณนี้เนาะครับลูกที่สี่ที่ห้า สูงอยู่ประมาณ140กว่าครับตัวนี้พี่น้อง แม่เพิ่น145ขึ้นอยู่ดิ ตัวนี้ลูกตัวแม่
ลูกก็สีจำปา
เป็นตาใหญ่อยู่ครับลูกนี่เพราะว่าแม่โครงสร้างดีอยู่ เปิดเท่าไหร่ผมนี่
35,000ครับ
35แม่เพิ่นเป็นยังไงครับสมไป
เด้ใบสม
ครับ ลูกนี่ก็สิประมาณ7-8 เดือนได้อยู่
ประมาณนี้ครับ
ครับ
ได้เดือนเกือบ2 เดือน
ผสม กลม พอกลมแม่นบ่ใบแบบนี้ วันที่25บ่นี่มียอ66อ่ะใบหลอดครบ สมพ่อกลม เป็นบามันเนาะสมนี่
มามัน
มิถุนากรกฎาสิงหา กับประมาณ เดือนกว่า ตรวจบ่ทันได้ไปรุ่นเอาครับพี่น้อง
แต่ว่าผ่านแล้ว
คิดว่าผ่านบ่
ลูกกินนมแน่ก็นอนกี่ตมแน่กินยาไปยิ้ม
ครับ
มันมาจอยส่วงฝนเลี้ยงงัวน่ะ
ครับ
เพิ่งบ่ได้อาบน้ำ
ลูก ดูดนม บ่ค่อยได้นอนแน่พี่น้องคอกจื้นง่วมสิยืนบ่ค่อยนอน เปิดเท่าไหร่ก่อนฮะ
35,000ครับ
35ต่อได้
ต่อได้ครับ
อ่ะเบอร์โทรครับผม มีอีกตัวหนึ่งนอนเดือนบ่ ปูหรือแม่ตัวนี้ ปูน้อย
15,000ตัวนี้สูง135นี่
ครับสิประมาณ135สาย ขุนครับพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ก่อนตัวนี้
15,000ครับ
15ต่อรองได้เนาะ
ครับ
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
090
090
3571
3571
962
962หอยชัยมงคลเนาะครับเนาะบ้านม่วงเอาขอบคุณหลายๆห้อย
ครับครับ ครับครับ
ครับผมฝากพี่ฝากน้องครับผม ห้อยต้อมเพื่อนเดินครับเดี๋ยวเบิ้งของห้อยต้อมก่อน
สวัสดีครับสบายใจ
ครับผม
สวัสดีครับ
เอาจัดหยังมาครับมื้อนี้
เด็กง่วงมีนั่งมากครับมือนี้นั่งนะ
แม่นางหนาๆตึบๆนี่พี่น้อง
ครับหน้าตาหนูงามครับ
สีเม็ดข้าวเปลือก
ครับผม
สูงก็สิประมาณ 127ครับ
20 บวกอยู่ครับ 120 บวกอยู่
ท่านฮอดปีไปเนาะตัวนี้
ก็ปีนี่นะครับปีนิดๆครับ
สิประมาณนี้เนาะ หนังหนาครับตัวนี้พี่น้องเอ้าเขาบ่ทันปงบ่
แท็กซี่เลยครับ
ธรรมชาติเนาะ
ธรรมศาสตร์เลย
เปิดเท่าไหร่ล่ะตัวนี้
เปิดไว้สัก400-500ครับ
โอ้หันถ่ายมา หนาลื่นๆเลยครับ
ดากเพิ่นก็งามหนาพร้อม
ถ่ายดีสะโพกหนา
บ่เป็นง่วงหาอาหารเลยครับง่วหญ้าเด้
ครับ
ง่วหญ้าเลย
แข้งขาดีเนาะล่ะเนาะประกันให้
แข้งขาประกันให้ครับทุกตัวเลยของผมน่ะ
เปิดเท่าไหร่เกาะ
เปิดไว้สัก400-500ครับ
คุยกันได้เนาะ
คุยกันได้ครับ
ครับผม
บ่ไกลบ่ไกลก็ส่งกัน
เบิดแล้วบ่ละ
อีกตัวหนึงครับราคาซ้ำกันครับแม่นี่ก็เลยแม่นางพร้อมผสมเลย
เอาแดงขึ้นมาครับตัวนี้
ครับ
แม่นาง ใกล้สิพร้อมผสมแล้วตัวนี้พี่น้องเบิ่งถ่ายกันนะ
เปิดไว้สัก 400-500กันเด้อ
เครื่องดำ
บ่ไกลบ่ไกลจังไดก็คุยกันเบิ่ง
เปิดเท่าไหร่ก่อนตัวนี้
สัก400-500กันครับ
ซ้ำกัน
ซ้ำกัน
เอาคือเปิดซ้ำกันคือตัวใหญ่หนึ่งตัวนี้
จะขายแพ็คคู่ไว้น้ำกันเนี่ยละเบิ่งแล้ว
ครับ หูครับงวด
โอ้โหครับโอ้
ตัวนี้ก็ได้ สูงสิ
ตายไง
บ่135อยู่บ่พี่น้องตัวนี้
130 บวกอยู่ครับ
ครับ
130
เอา เบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นกันนะพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งมักงัวห้อยต้อมก็ คุยได้เนาะครับเนาะ
ครับ
24,500
สัก400-500ครับหม่องขาย
นี่พี่น้อง
ตัวไหน
แข้งขาดีคือกัน
แข้งขาประกันในทุกตัวครับ
ครับผมหางกระเย้าใส่ได้อยู่พี่น้อง อ่ะเบอร์โทรละ
092ครับ
092
981
981
1336
1336
จังไดก็โทรมาเด้อ
ครับผม
ใกล้ๆจังไดก็คุยกันเรื่องราคาบ่ยากหรอกผมนะ
ครับผม อ่ะขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณ
ครับฝากห้อยต้อมไว้พี่น้อง อ่ะพอพวนจัดหยังมาครับมื้อนี้
นี่เหลือสองตัวนี่
ไปตัวใดตัวใกล้นี่บ่ แม่นางเขาตะเปาะอยู่นี่พี่น้อง
พออยู่นี่ ก็เอา
สีแดงๆนี่สูงประมาณ135บวกครับพี่น้องตัวนี้137 38เครื่องดำ
ตัวไหน
เบือลึงชัดครับ
ได้ระเบิดโลกเพิ่น คือบ่มี ครับ บ่หาเพิ่นมีลูกสาวนะ
ว่าไปออกโทรทัศน์เด้อนี่เด้อ
ลูกสาวอยู่นี่วันนี้ น้องมากใช่จะน้องมาก
เอาหนาโหนกนู้นครับแม่นาง หูจักหน่อยครับ โครงสร้างสูงๆนี่ เปิด เท่าไหร่พ่อพวน
6,500
26,500
ครับผม
เอองัวงาม26,500ครับพี่น้อง คุยได้อีกอยู่เนาะ
ตัวได้
ครับแล้วก็ ตัวนี้ตัวไหน
ตัวนี้อีก
อ่ะ
อยู่งาม
โอ้หนาโหนกนู้นครับตัวนี้พี่น้อง
หนางามหนางาม
สูงก็สิประมาณ140กว่าครับตัวนี้พี่น้อง แข้งขาดีนะพ่อเนาะ
ขาดีขาดี
ครับ
ถ้ามีรกมันล้มเลย
ใหญ่ครับ
ถ้ามีรกมันล้ม
บือลึงชัดครับตัวนี้ก็ได้พี่น้อง เปิดเท่าไหร่พ่อพวนแม่ใหญ่นี่
39,000
39ก็คุยได้ทั้งสองตัวเนาะ ประกันตำนี้ให้ทุกอย่าง
นี้แข้งขาประกัน
ครับ อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
065
065
016
016
3328
พ่อพวนสว่างแดนดินเนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับผม ครับอ่ะ เอาเบิ่งห้อยไผ่ครับพี่น้องคนจัดหยังมามื้อนี้ ตัวไหนครับ ครับผมสวัสดีครับ
แม่นี่ครับ
แยกลูกป่ะครับตัวนี้ แยกลูกฮู้ฮู้เชื่องเชื่องสูงประมาณ135ขึ้นด้วยพี่น้องตัวนี้ เครื่องอมครับพี่น้องทับสมไปครับแม่นี่
เพิ่นมาทำมาสองสามรอบเลยครับ
ทับหยังมาเนาะสองสามรอบ
ทับโตครับ
ทับตัวเนาะ น่าจะลูกที่สามบ่ครับต่อไป
แม่นได้ลูกแล้วสองตัว
ครับ เปิดเท่าไหรครับแยกลูกครับ
34ครับ
24เอาราคาพอฟังคือเก่าครับหอยไผ่ ไอ้ ผู้น้อยหรือนางน้อยตัวนี้
ผู้น้อยครับ
ผู้น้อย
6,500 6,500
เดี๋ยว 6,500นี่
บ่มีหลัก
บ่มีเงา
บ่ครับ 6,500
เอ้า
ซื้อ
น่าจะถือที่สุดในตลาดละพี่น้อง
ครับ
หก
ออกนมแล้ว
พันห้า
ออกนมแล้วติดยา
สูงก็สิประมาณเมตรนี่แหละพี่น้องตัวนี้
1,500
คุยได้บ่ครับตัวนี้
ฮะ
คุยได้บ่
หมวกขายเลยครับ
มองเอาเนาะ <laughs> ใกล้ไก่ก็จัง
ใกล้ก็ไปส่งพี่สิดอก
ครับ กระจังคุยกันกับห้อยไผ่เด้อพี่น้อง
พอพันมันพอพัน
ผู้ใดหาผู้น้อยไปไว้ทะยอกอยู่พี่น้องนี่
สดใสดี
หลักพันครับพี่น้อง โอ้ยผม มีหมองสิไป <laughs> พี่ตม อ๋อ โคมใหญ่ครับที่นี่พี่น้อง ลูกตัวผู้
แม่สูง155
อ่ะลูกตัวผู้แม่ สูง 155ลูกนี่สูงประมาณ 135
ครับ แม่เพิ่น สมแล้วครับ
แม่กระทับผสมแล้วสมพอดังครับเจ้ากาเรตเคฟ68วันที่ผสม15มิถุนายน66ใบหลอดครบครับ
ครับ
มิถุนา66มิถุนากรกฎาสิงหาเดือนกว่า
ครับ จากที่45,000ครับ
45,000ผสมเดือนกว่าตัวท้องบ้านใดเนาะครับเนาะ ครับเอาไปรุ่นเอา
ทั้งแม่ทั้งลูก45,000คุยกันได้
ในท้องสิลูกที่ใดเนาะครับเนาะ
ลูกที่3ครับ
ลูกที่3เนาะ
ได้ลูกมาแล้ว2ตัวครับ
โครงสร้างสูง
ครับ
อาดลาดครับ
สูง155วัดแล้วเรียบร้อย
ครับเปิดอยู่เท่าใดก็ครับ
45,000ครับ
คุยได้เนาะ
ครับเอาออมมาสักเกือ ผมมีเมีย
ผู้ใดมัก
ครับ
โครงสร้างสูงใหญ่ครับพี่น้อง
น้ำเลี้ยงจังน้อย
ครับ
ครับ
เบอร์แล้วบ่ครับของเรา
ครับเบอร์ละครับ
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
083
083
535
535
9892
ห้อยไผ่คนเดิมครับผมอ่ะขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ฝากห้อยไผ่ไว้พี่น้อง เบิ่งเอาสภาพสนามก็ได้พี่น้อง นักกระเนียม ขาเด้พี่น้องเอ้ย ยามใดสิพัดสิพายสิ แดดสิแจ้งดอกพี่น้อง <laughs> โอ้ยใครจะดอกมันเหียไปบ่ไกล
ว่าเราว่าไปกินยา
บ่เป็นเจ้าปล่อยมันกินหญ้า
ของแปลกของแปลกไอ้
ของแปลก
ครับเปิดไว้2,500
เดี๋ยว
50 โลส่งฟรี
ให้ผมเกิดก่อน2,500นี่แต่ไปบ่หรือเปิดเท่านั้น
12,500
12,500วันเปิดไป2,500
50 โลส่งฟรีเลย
50 กิโลส่งฟรี
ครับผม
ผู้น้อย
ผู้น้อย
ของแปลกครับสายเผือก
ของหูช้างมาได้ของคุณแผน
เอาไป
ของคุณแผนมากนี่
ครับ เอาไปไว้ประดับ ไอ้บารมีนะพี่น้องสายเผือก สูงก็สิประมาณ เกือบ120อยู่พี่น้องตัวนี้
110กว่าอยู่
ครับ 12,500คุยได้อีกบ่
ได้ครับได้
ได้อยู่จังหน่อยอยู่เนาะ
ตัวนั้นอีกไอ้ตัวนั้น
แล้วก็ มีสายดำครับเดี๋ยวนี้ เอาไปผูกคนไว้ น้อยเสียนแล่นกับปลาหาบ่เห็นนี่นี่ตัวน้อยหลาย เอาน้องแตงโมสั้นห้อยสร้างมันว่า
ส่งฟรี50 โล
แม่นาง
ครับแม่นางแม่นาง
นางน้อยสูงอยู่สิประมาณ120กว่า125ประมาณนี้แหละพี่น้องตัวนี้ งอยพ้นตัวนี้
เปิดไว้เจ็ดไปหาได้
17,500
เศร้า7,500ต่อได้เบิดมือ
หลักสาวบ่นี่
ครับครับ
อ่ะหลักสาวเนาะ
โอ้ควายมันงามไอ้ไปอีเตียงโม่ปะนี่
ผมว่ามันหลักหนึ่ง <laughs> หลักสาวครับ เอาบางไทยเพิ่นก็ได้พี่น้อง
ไอ้ดีไอ้
ไอ้ใหญ่อยู่พี่น้อง
ดากบานเพื่อเวอร์
ประกันแข้งขาให้เนาะห้อยเนาะ
ครับประกันไม่ประกันไม่คุยยัง
27,500แล้วก็เผือกน้อยเท่าไหร่ก็ล่ะ
12,500
12,500เอาเบอร์โทรนะครับผม
095
095
656 4417
4417
คุณแผนตายหมดเลยแต่คุณช้าง
ครับอ๋อสโลแกนชัดเจนคือเก่าเสียงดังฟังชัดมื้อนี้ <laughs> เอาสวัสดีครับ
ครับ
ได้หยังมาครับมื้อนี้
ได้ หลาย มาบานนี้ ราคาเกษตรกรจัดให้
เอาขวัญใจเกษตรกรครับห้อยออดช่วงนี้ ไอ้
เป็นแม่ลูกหรือสิแยกเอาก็ได้
แม่ลูกแล้วก็แยกก็ได้ยกก็ได้
ก็ได้ครับ
ครับ
แม่ม่านแก่ละสิแยกกัน
เบิ่งแม่อ่างๆนี่
ครับ
ม่านไปครับแม่เพิ่นนี่ตัวนี้
ม่านได้7 เดือนกว่าแล้วครับ
7 เดือนกว่า
ครับ
ประกันท้องบ่
ประกันท้องตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยใส่หยังครับได้ท้อง
เพิ่นมีพ่อคุ้มฝูงครับ
สมโตเนาะ
สมโตครับ
ครับเล็บดีอยู่พี่น้องเอิกไง ถ้าเปิดเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งลูกกัน แม่มันประกันท้อง7 เดือน
ครับ
แล้วก็ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับ
สูงประมาณ125แล้วลูกตัวแม่นี่ ถ้ายกซื้อสองได้สามเปิดเท่าไหร่
เปิดไป50ครับ
50เนาะ
ครับ
เออไอราคาคุยได้บ่
ต่อรองได้ครับ
ยังต่อรองได้อีกอยู่
ครับผม
ได้สามหัวใจครับพี่น้อง50ต่อรองได้
ครับ
ถ้าแยกเด้
ถ้าแยกนี้แม่นี่เปิดไว้33ลูกเปิดไว้22ครับ
แม่ม่านประกันท้อง 33ลูกนี่
ครับ 22
22
ครับผม
ก็คุยได้คือเก่า
ต่อรองได้เล็กน้อย
ครับผมอ่ะนี่ตัวใดอีกครับ
เอามาโคมเดียวครับผม
โคมเดียวเนาะ
โคมเดียวแขนๆเลย
ครับ
จัดให้ FC เอาไปเลี้ยงซอยเลยครับ
จัดแม่มัน ครับ
บ้านห้อยอ่อนน่ะน้ำท่วมแล้วกล้วยก็สิพายเรือเป็นแล้ว
โอ้ยลำบากขนาด
ฝนบ่หยุดบ่เศร้าครับผมก็ฝากไว้พี่น้องเกษตรกรเฮาก็ดูแลสัตว์
ครับ
เฮามันดีเช็คเบิ่งเด้อครับ
งัวควายก็หลับทั้งยืนเลยช่วงนี้
ครับมันได้นอนได้หยังของมันจืนมันหยังหลายเฮาก็คันบ่หาแกบก็ตักอีหยังไอ้ตักขี้ตักหยังออกให้เพิ่นเพราะเพิ่นได้นอนแน่
ครับ
เพราะว่าถ้ามันเล็งแบบนี้หลายก็ย่านตีนเพิ่นเปื่อย
ครับ
ย่านปากเท้าเปื่อยก็นี่อันนี้ให้สังเกตงัวควายเฮาครับ
ครับลำบาก
บ่ว่างัวก็ตามควายก็ยา
จักหน่อยก็ลำบาก
ครับ
เสียงัวเสียเงินเสียทองอีก
ครับผมโรคที่มันตามมากันแล้วก็อีกอย่างหนึงก็ เพิ่นได้นอนเต็มที่แล้วก็อาหารการกินเพิ่นก็ให้พออันนี้แน่
ครับ
เพราะว่ามันฝนเล็งฝนหยังหญ้าอยู่เฮาก็บ่หลายเนาะ
ถ้าบ่ได้นอน ถ้าบ่ได้นอนงัวก็สิอ่อนแอ ก็สิเจ็บไข้ได้ป่วยก็อีกละ
เฮ็ดให้มันเจ็บมันป่วยได้ง่ายครับ อันนี้ก็ฝากข้อคิดครับผม
ครับ อ่ะ เบอร์โทรครับผม
087
087
004
004
1014
ห้อยออดเนาะคำตะกร้าครับผม
ครับผม
ครับ อ่ะ ฝากห้อยออดไว้ครับพี่น้อง จัดโคมใหญ่ครับพี่น้อง แต่ว่าราคาบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง สุดยอดครับ ราคาควายช่วงนี้เป็นตาเลี้ยง ฝากไว้ครับพี่น้อง เอา ฝากพี่ฝากน้องด้วยครับผม มาพบมาพ้อกันได้ครับ ทุกวันพุธครับพี่น้อง ทางสนามกุดเรือคำครับ เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ